สกรูปลายสว่าน Profast แบรนด์อันดับหนึ่งที่พี่ช่างมืออาชีพเลือกใช้ สามารถเจาะยึดวัสดุได้โดยไม่จำเป็นต้องเจาะรูนำเลย มีให้เลือกครอบคลุมทุกการใช้งาน ทั้งงานหลังคา งานไม้เทียม ผนังเบา และงานอเนกประสงค์ ความพิเศษที่ทำให้สกรู Profast เนี่ยครองใจพี่ช่างมายาวนานก็คือ ความคมของหัวเจาะ ที่ต้องบอกเลยว่าคมทุกตัวเจาะลงชัวร์ทุกครั้งอ่าและสกรูแต่ละประเภทครับจะถูกออกแบบมาเพื่อให้พี่ช่างเนี่ยทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น นอกจากที่หัวเจาะจะคมแล้ว แกนของสกรู Profast ยังตรงไม่แกว่งช่วยให้ทำงานได้ง่ายขึ้น สกรูไม่หลุดร่วงในขณะที่เราติดตั้งเลยครับ วันนี้ครับผมได้เตรียมเป็นคลิปวิดีโอสกรูสามรุ่นมาให้ชมกันด้วย ซึ่งในแต่ละรุ่นเนี่ยการใช้งานก็จะแตกต่างกันออกไป เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยครับยังไม่หมดครับ Profast ยังมีสกรูสำหรับติดตั้งหลังคาเมทัลชีต ซึ่งวันนี้ผมได้มีการทดสอบให้ลูกค้าได้รับชมกันตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปรับชมเลยครับ ตัวแรกครับ จะเป็นการใช้สกรูแปไม้ยิงเข้ากับตัวแปสำเร็จรูป ซึ่งเชื่อว่าพี่ช่างหลายๆท่านครับ คงจะใช้เป็นสกรูแปไม้ เวลาติดตั้งแปเมทัลชีต
นี่ครับ
ด้านขวามือครับที่คุณเบียร์ยิงลงไปจะเป็นสกรู วีเทค ครับ ซึ่งตัวนี้ครับเราตั้งใจพัฒนาออกแบบมาเพื่อให้ยิงยึดเข้ากับแปสำเร็จได้ดี เราจะยิงลงไปสองตัวแบบนี้ สังเกตได้ว่าหัวเจาะคมยิงลงไปได้ง่ายมากเลยครับ คุณเบียร์เนี่ยสามารถใช้มือหมุนแล้วก็ออกมาแบบนี้เลยครับ แล้วเรามาดูทางสกรู วีเทค กันบ้าง จะยึดได้แน่นกว่าครับ อ่า นี่ครับหมุนเท่าไหร่ก็ไม่ออกครับ ตัวระยะเกลียวเราจะออกแบบมาเพื่อให้ยึดเข้ากับหลังคาแล้วก็ตัวแปรเนี่ยได้แน่นครับ มั่นใจในการใช้งานได้เลยสำหรับสกรู วีเทค ครับ อันนี้ครับจะเป็นสกรูทั่วไปครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ถ้าเอาไปยิงเหล็กบางนะครับ เหล็กกาวไนท์ ตัวนี้เหล็กหนาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เดี๋ยวเราจะมาดู สกรูแบบเดิมที่เคยใช้กันอยู่
ยิงไปสองตัวครับ
จะออกแบบมาให้ยิงเข้ากับเหล็กหนาครับ แบบสมัยก่อนจะยิงยึดได้แน่น แต่ถ้าเอาไปยิงกับเหล็กบางจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรารอรับชมกันครับ
บางและเหล็กหนาได้แน่
อันนี้จะเป็นสกรู เอส เค แอล วัน ครับ เช่นเคยเราก็ได้ปรับเปลี่ยนและพัฒนาขึ้นมาครับ เพื่อให้ยิงยึดเข้ากับเหล็กบางและเหล็กหนาได้แน่น เราจะยิงลงไปสองตัวแบบนี้เหมือนกันเลยครับ ทำงานง่ายอย่างแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันครับ ระหว่างสกรูทั้งสองตัวนี้ นี่ครับ ถ้าเป็นสกรูแบบทั่วไปครับ เมื่อเวลายิงเข้ากับเหล็กบางสามารถหมุนออกได้เลย เป็นไงครับ นี่ หลุดเลยครับ หมุนออกได้ด้วยมือเปล่าเลย นี่ครับ แน่นเลย หมุนไม่ออกเลยครับ เรียกได้ว่ายิงได้ทั้งเหล็กหนาแล้วก็เหล็กบางเลยครับ นี่ครับ แน่นเลยครับ ทั้งสองตัว โอเคครับคุณเบียร์ สกรู X-Type เอส ที แอล วัน โดยตัวนี้ครับคุณสมบัติจะเหมือนสกรู เอส ที แอล วัน เลยครับ แต่ว่าความยาวจะยาวกว่าอยู่ที่ สาม นิ้วนั่นเองครับ ซึ่งสกรู X-Type เอส ที แอล วัน ครับ สามารถยิงยึดเหล็กบางแล้วก็เหล็กหนาได้แน่นครับ ตั้งแต่ หนึ่งจุดสอง ถึง สามจุดสอง เลยอ่ารับรองครับว่ายิงไปแล้วครับ ไม่เจอปัญหาสกรูเด้งสกรูถอนน้ำรั่วซึมตามมาอย่างแน่นอนนะครับ อย่างที่ลูกค้าได้รับชมนะครับ สกรู วีเทค และ เอส ที แอล วัน เราตั้งใจพัฒนาออกแบบมาครับ เพื่อให้เหมาะกับโครงสร้างในปัจจุบัน สมมติครับ เวลาเราติดตั้งหลังคาเมทัลชีต ถ้าสกรูยึดเข้ากับตัวแปรได้ไม่ดีครับ เมื่อเวลาแผ่นเมทัลชีตมีการขยายตัวและหดตัวเนี่ยเมื่อเวลาสกรูมันมีการขยับครับ สกรูจะค่อยๆถอนออก แล้วก็จะเกิดช่องว่างระหว่างตัวซีลยางกับตัวแผ่นหลังคา นั่นแหละครับทำให้เกิดปัญหาน้ำรั่วซึมทำให้พี่ช่างเนี่ยต้องคอยตามไปเก็บหรือตามไปแก้ไขงาน ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มากเลย แต่ถ้าเลือกใช้สกรูให้เหมาะสมกับหน้างานครับ รับรองไม่เจอปัญหาน้ำรั่วซึมตามมาอย่างแน่นอน สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ โปรโมชั่นพิเศษสุดๆ เพียงแค่ซื้อสกรู Profast ครบ หนึ่งพัน บาท รับฟรีทันทีครับ เสื้อแขนยาวกัน ยู วี จำนวน หนึ่ง ตัว เอาไปใส่ทำงานกันเท่ๆ ได้เลยครับ